ตอนนี้ผมอยู่ที่พ่อต้อมฟาร์มนะครับผมจริงๆแล้วจักผู้ใดเป็นคนตั้งให้เพิ่นนะครับผมเจอผู้แรกก็ว่าให้ผมเอิ้นอ้ายเอิ้นน้องก็ยังได้เลยสันว่า
ทุเรียนก็ขายนะครับลอตลอตเตอรี่ก็ขายมา
ลอตเตอรี่ก็ขาย
แม่นครับอาชีพเฮ็ดปลาทูหนึ่งผมก็ขายนะครับ
อื
ขายมาสู่ชีวิตมานะครับ
ม น้องสตังนะครับเนี่ยอยู่ในเสือข้างหลังเนี่ยแหละครับ
แม่นครับน้องสตางค์ แม่นครับกิโลกับสามขีดนะครับ
สุดยอดครับเป็นควายแม่ที่
ครับ ซึ่งซึ่งน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเข้าไปในฟาร์มก่อน
ครับ ได้ครับราคาควายมาขยับผมก็เลยมาลองซื้อควายเลี้ยงนะครับผมยังว่าท่านได้รู้เรื่องควายเลยครับ รู้แต่ว่านี่คือควายขายไปขายมาเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เรียกว่า มันก็คือคือคืออยู่
อืม
ไปดูดูล่ะไปฟังกรรมการเพิ่นคอมเมนต์เพิ่นให้คำแนะนำเฮาเฮาก็เจ็บเอาจุดนั้นครับมาเป็นความรู้ของเจ้าของมาเบิ่งกับควายเจ้าของ
ตอนเฮาแพ้เฮาชนะเนี่ยเฮารู้สึกยังไง
ตอนแพ้นะครับ
จูงควายเขาในสนาม
เป็นความรู้สึกที่ท้อนะครับ
อืม
ท้อ ควายเฮาก็คือตัวงามตัวดีอยู่นะครับ
คือคือกัน
ส่วนเฮาคือแพ้ท้อ
อ่ะเฮายาง
ครับ
ครับพี่น้องครับเศร้า
เอาขึ้นนี่ก็ได้ครับบ่บ่มีน้ำออกจาก
ครับ เศร้านี่ผมอยู่ บ้านห้วยเตยตำบลเว่ออำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับมื้อนี้อากาศดีดีมื้อคืน ฝนตกเมื่อคืนนะว่าสิบ่ได้มาแล้วนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่พ่อต้อมฟาร์มนะครับผมจริงๆแล้วจักผู้ใดเป็นคนตั้งให้เพิ่นนะครับผมเจอผู้แรกก็ว่าให้ผมเอิ้นอ้ายเอิ้นน้องก็ยังได้เลยสันว่า <laughs> ผู้ใดมาตัวกันว่าเป็นพ่อต้อมพ่อต้อมไหมเนาะพ่อต้อมสวัสดีครับผ
ครับผมสวัสดีครับ
ม ผู้อื่นเอิ้นพ่อต้อมเขาก็เอิ้นพ่อต้อมน้ำแล้ววันนี้ครับ
สงสัยเบิ้ลจะเห็นทรงผมมั้งครับอาจารย์
บ่เกี่ยวดอกยังบ่าวยังรอเฟี้ยวอยู่เลยครับพี่น้องครับ
กับกับผมพ่อต้อมนะครับอาชีพกับตะกี้กับ อ่า ล้มลุกคลุกคลาน
ทำถั่วที่เพื่อกันบ่
มากกับ ทุกอาชีพนะครับซึ่งเป็นอาชีพที่สุจริตถ้า บ่สุจริตผมบ่เห็นนะครับ
เอายางเล่นไปไปเบิ้งไปเบิ้งตัวนี้ครับผมอยากให้พี่น้องได้รับรู้ครับผู้ชายผู้นี้เนี่ยผมเว่าเล่นๆเนี่ยเนี่ยเพราะตอมบ่ฮู้เนี่ยว่าผมสิถ่ายคลิปเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะตอนแรกว่ามาเปิดควายให้แน่เพิ่นบอกตอนเช้าเนี่ยนะครับแต่ผมบอกว่าอ่าพ่อต้อมเนี่ยเป็นคนที่
ครับ
หนาหนาค้นหานะผมว่านะนะครับหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเนาะแล้วก็เพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดมาทุกอาชีพหมดแล้ว
ครับ แม่นครับ
โอ้มองนี่เป็นทางเขาเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ว่าง่ายๆว่าอยู่ข้างหลังวัดเวรุ
วัดป่าวัดป่าเวฬุวัน
วัดป่าเวรุวันเนาะบ้านห้วยเตยนะครับผมสวัสดีครับลูก
แม่น สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับนี่ลูกไส้ป่ะครับผม
ลูกชายครับ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
ไปทุกสนาม
คุณลุงบ่าวเกษตรเห็นดูอยู่เด้แม่นบ่
ครับ
ไปทุกสนามเลยแม่นบ่โอ้ครับสุดยอดสุดยอดเอ้าพอต้อมไปตัวนี้บัดนี้เดี๋ยวผมสิขออนุญาตแวะเล่นฟาร์มสักหน่อยหนึ่งเนาะล่าสุดเป็นที่ฮือฮานะครับพี่น้องครับผมน้องสตังนะครับเนี่ยอยู่ในเสือข้างหลังเนี่ยแหละครับ
ได้ครับ แม่นครับน้องสตางค์ แม่นครับแม่น
เรียบร้อยเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
พี่น้องฮูบอจากกิโล
ครับ
พอต้อมบอกเด้อ
กิโลกับสามขีดนะครับ
สุดยอดครับเป็นควายแม่ที่
ครับ ซึ่งซึ่งน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเข้าไปในฟาร์มก่อน
ครับ ได้ครับ
นี่เขาว่าย่างเรียนเนี่ยมองนี่มองอาบน้ำเพิ่นเนาะ
นี่มองอาบน้ำครับมองอาบน้ำมองอาบน้ำแม่นครับ
ครับ มองมอโกมาเฮ็ดคอนเทนต์ตัวนี้
โก้ก็จะไม่เฮ็ดคอนเทนต์นี่นี่นะครับมื้อนี้ก็จะแชะเนี่ยเพราะฝนตกเมื่อคืนนี่นะครับ
ครับ ครับผมว่าหนาอยู่มากอาณาจักรครอบครัวที่มีความสุขมาก
แม่นครับ
มีบ้านมีอ่ะ
อยู่กันหลายๆคนอ้ายน้องป้องไปแล้วก็ครอบครัวพ่อแม่ ลูกเต้าทุกคนอยู่น้ำกันหมดครับ
ครับอันอันนี้อันนี้เป็นของไผเขานี่
ของน้องชายนะครับ
อืมแล้วก็ในทีมงานเฮาก็สิมีรถ
นะครับ
รถไอ้บรรทุกควายเนาะ
แม่นอยู่สามขั้นนะครับ
มีสามคันเลยบ่พ่อต้อม
แม่นครับ สามขั้น
สุดยอดเลยครับแต่ก่อนไอ้ตีไก่ตลอดเลยบ่
แต่ก่อนก็ชนไก่นะครับชนไก่ชนไก่ กัดป่านะครับ
ผม ผมผมผมเพิ่งฮู้นะผมเพิ่งคุยกับพ่อต้อมมื้อเช้านี่ว่าเฮาอาจจะเคยย่างสวนกัน
แม่นครับ
เมื่อยี่สิบปีที่แล้วแม่นบ่
เมื่อยี่สิบปีที่แล้วถูกต้องครับ
เพราะว่าพ่อต้อมเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ไปอยู่ใน ราชมงคลกาฬสินธุ์นั่นแหละ
แม่นครับ
<laughs> แต่ว่าผมก็อยู่ในหันละเฮาก็บ่เคยเห็นกันสุดท้ายมื้อนี้ได้มาพ้อกันนะครับ
ครับ เขาเอาไปไปย่างไปนาคอกน้ำครับ
ไป ไปโอเคครับอันนี้คือถ่ายคลิปไปเด้อนี่สวัสดีครับ สวัสดีครับถ่ายคลิปไปเด้อนี่ ถ่ายคลิปแบบเรียวๆเลย <laughs> นี่ลูกไส้เด้อนี่จองเด้อ ไปเรียกอาจารย์เด้อโอเคครับสัตวศาสตร์มกาฬสินธุ์ แม่ปุ้ยสวัสดีครับคุณนะแม่ปุ้ยสวัสดีครับ โอเคครับ โอ้ครับครอบครัวใหญ่ครับมองนี้น่าจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้ด้วยนี่ <laughs> กว้างอีหลีนะ อ๋อนี่ครับผมเอาพอต้อมมานี่บ้านไผอีกแล้วตรงนี้
อันนี้บ้านพี่สาวนะครับ
ปาดอยู่เป็นเวิ้งน้ำกันมาเลยเนาะ
แม่นครับ
อืมเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก เฮาเริ่มต้นจากการเลี้ยงควาย ตอนไหนครับ
ตอน ก็คืออ่าจะบอกประวัติคร่าวๆฟังนะครับ หลังจากที่ สู่มานะครับสู่ชีวิตมานะครับมาขายทุเรียนนะครับตอนนั้น ทุเรียนนอกคำว่าทุเรียนนอกเนี่ยขาดทุนไปหลายบาทนะครับ ผมต้องติดหนี้ทุเรียนเขาอยู่สี่แสน สี่แสนกว่านะครับ ซึ่งมันเป็นหนาฝนนะครับ
ผู้ผู้ใดคิดบ่ออกพอตอบเคยเอามาได้สูงสุดจากตัน
สี่ตันกว่าครับสี่ตันสอง
เอามาสต็อกไว้ขายต่อเนี่ยนะ
แม่นครับ
โอ้โห
สี่
สี่พันกิโล
รอบ คือคือรอบรอบละสี่ตันสี่ตันขึ้นนะครับผมมานะครับมานี่มันมัน
หวังว่าสิได้ฟันกับไล่คักๆเลย
แม่นมันทุกสิ่งทุกอย่างมันกับว่าเป็นคือความเฮาคิดทุเรียนนี่จะถูกฝนบ่ได้เลยถูกหน่อยๆก็เป็นท็อปเนานะครับ ช่วงนั้นปีนั้นเป็นปีที่น้ำท่วมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ <coughs> ทุเรียนที่ผมเอามาสองเที่ยวนะครับเที่ยวละสองแสนกว่านะครับ เน่าขาดทุนมากหลายนะครับผมก็ต้องขายรถขายเรือ อ่าเส่ง ใส่หนี้ทุเรียนนะครับจนหมด ล่มละลายนะครับบัดที่นี่ก็มาเป็นพ่อค้าขายปลาทูนะครับพอเป็นพ่อค้าขายปลาทูแล้วปีนั้น งัวเป็นราคานะครับ จุดที่จะหันเหเข้ามาซื้อขายงัวควายเนี่ย ก็คือปีที่งัวเป็นราคานะครับลองซื้องัวเบิ่งแล้วก็มาถ่ายรูปโพสต์ลงในโทรศัพท์ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ก็ได้ขายดีอยู่ หลังจากนั้นมา <coughs> พองัวอ่อนตัวลงควายก็มาเป็นราคาอีกนะครับ ควายมามาขยับราคาควายมาขยับผมก็เลยมาลองซื้อควายเลี้ยงนะครับกู้หนี้ยืมสินมานะครับ มา
ย้อนย้อนไปตอนนั้นจักปีที่แล้วประมาณ
ย้อนไป ปีหกสองนะครับ
โอ้โดนอยู่ตัวนี้ครับ
ครับปีหกสองผมลองซื้อควายเขามาเลี้ยงนะครับ
ตอนนั้นรู้เรื่องบ่พ่อต้อม
ผมยังว่าท่านได้รู้เรื่องควายเลยครับ รู้แต่ว่านี่คือควายผมซื้อเขามาเก่าตัว นะครับ ซื้อมาเก่าตัวมาเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้แล้วบาทที่นี่ คนไปคนมาเพิ่นมาเล่นน้ำ เพิ่นก็มาเห็นก็มามักก็ขายให้เพิ่นนะครับ ขายไปขายมาเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เรียกว่า มันก็คือคือคืออยู่
อืม
นะครับ ก็เลย เอาช่อง YouTube นะครับเขามาถ่ายนะครับ ถ่ายก็เฮ็ดมาเรื่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆจนในมือหนึ่งนะครับผมเลยศึกษาเรื่องควายงามนะครับมีตัวแรกที่ผมเอาเข้าสนามนะครับสนามมอกาฬสินธุ์นะครับคือเจ้าบิ๊กเอ็มคือตัวนี้แหละครับ ตัวแรกเลยครับนี่นะครับ
อ๋อ
ตัวแรกนะครับลูกลูกบิ๊กลูกบิ๊กอุทัยนะครับ
ของปีปี ปีที่แล้วเป็นบ่ครับ
แม่นครับ
ปีที่แล้วไปไปเข้าประกวด
แม่น แม่นแต่ก่อนนั้นก็ศึกษาอยู่นะครับว่าควายงามควายประกวดนี่ เขาเขาเบิ่งหม่องไหน แต่ก็ยังบ่ บ่ทันได้แจ่มแจ้งในตัวเจ้าของนะครับ ไปสนามประกวดดูดูไปเด้อ่าไปดูดูล่ะไปฟังกรรมการเพิ่นคอมเมนต์เพิ่นให้คำแนะนำเฮาเฮาก็เก็บเอาจุดนั้นเข้ามานะครับเก็บเอาจุดนั้นเข้ามามามาเป็นความรู้ของเจ้าของมาเบิ่งกับควายเจ้าของ อ่าว่าตัวนี้มันเป็นบ่เออตัวนี้มันพอสิเข้าสนามได้บ่สิเป็นควายงามได้บ่นะครับตัวไหนไปบ่ได้เฮาก็ผมก็ขายเนื้อออกไป นะครับ
อืม
ขายเนื้อออกไป ตัวใดที่มันเป็น แต่เป็นได้คือตัวนี้นะครับลูกเบิ่มพันล้านตัวนี้ผมก็เก็บไว้นะครับ
ครับ
ละ ก็ได้ความรู้มากๆนะครับในจุดที่เข้าไปประกวดควายนะครับ
ครับนี่ครับ
ก็ไปสอบถามกับพวก ฟาร์มใหญ่ๆพร้อมนะครับไปเบิ่งควายเพิ่นสอบถามโดยที่จักเพิ่นอยากเว้านำเฮาหรือบ่อยากเว้านะครับแต่เอาเอาความ ตื่อความหนาด้านของเจ้าของนี่ล่ะ
ครับ ตอนเฮาแพ้เฮาชนะเนี่ยเฮารู้สึกจังได
ตอนแพ้นะครับ
จูงควายเขาในสนาม
เป็นความรู้สึกที่ท้อนะครับ
อืม
ท้อควายเฮาก็คือตัวงามตัวดีอยู่นะครับ
คือคือกัน
ส่วนเฮาคือแพ้ท้อ ท้อนะครับบอกให้เลยว่าท้อ
ครับ
กว่าเฮาจะ จะ
ประคบประหงมกว่า
ประคบประงมได้นะครับ
เออ
มาป่านนี้นะครับควาย
มั่นใจว่าเจ้าของคักแน่นอน
แม่นครับก็มั่นใจว่าควายเจ้าของคักคือกันนะครับ แต่ว่าไปแพ้
ครับ
ไปแพ้ก็เสียเสียเสียใจนะครับเสียใจแต่ว่าท้อพร้อม แต่บ่ถอยนะครับ บ่ถอย ต้องสู้ต้องดันไปสู้จนฮอดมือประสบความสำเร็จนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
พ่อต้อมจำได้ว่าสนามใด ประทับใจเลย
ประทับใจนะครับ เปิดฤดูกาลแรกคืออยู่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับเอาน้องสตางไปนะครับ
โอ้
ไปกาตกรอบสิบหกตัวสุดท้ายบ่เป็นหยังนะครับมาเฮ็ดใหม่สู่ใหม่ จนมา งานร้อยเอ็ดนะครับถ้วยพระราชทานนะครับ ของอ่า สมเด็จพระเทพนะครับ กะ พี่หมูเป็นคนโทรมาบอกว่า ให้อ้ายเอามาประกวดเนี่ยอ้ายบ่มีควายประกวดนะครับภายในนะครับ
ครับ
น้องสตางค์ก็เลยไปได้แกนแชมป์ภายในนะครับอยู่อยู่อ่าร้อยเอ็ดนะครับสนามที่สอง มาที่นี่มาสนามที่สามเป็นสนามที่ ที่ผมประทับใจมากๆนะครับน้องสตางค์ได้ขึ้นแท่นขึ้นมานะครับเฮ็ดให้คนได้รู้จักพ่อต้อมฟาร์มนะครับ ถ้วยพระราชทานของ ท่านอ่าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับ น้องสตางค์ขึ้นชิงสามสิบ สามสิบสองหรือสามสิบสี่นี่แหละนะครับ น้องสตางค์เป็นสนามที่แรกที่ที่แจ้งเกิดได้นะครับขึ้นชิงกับข้าวหอมนะครับน้องข้าวหอมของเสี่ยหม่ำนะครับใช่หนักนะครับ
ครับ
ในสายตาเซียนทุกคนนะครับ งงงงกันนะครับ
มาจากไสเป็นบ่ตัวนี้
มาจากใสนะครับพ่อต้อมฟาร์มอยู่ใสเป็นไผ่นะครับ ก็งง กะไปแพ้น้องข้าวหอมนะครับ แพ้ข้าวหอมเพราะว่าข้าวหอมเป็นควายที่ smooth ใหญ่ยาว
ครบเครื่องเนาะอืมเขาอืมอืม
ครบเครื่องครับแต่ของเขาจะขาดแค่ อัตลักษณ์แค่นั้นของเขาเป็นควายที่อัตลักษณ์ชัดเจน
โอ้น้องสตังค์สวยอีหลีพี่น้องครับ
แม่นครับ กาไปแพ้กะกะกะแพ้กะบ่ผมบ่เสียใจเลยนะครับ
ครับ
ผมดีใจนะครับดีใจนะครับ ก็หลังจากมื้อนั้นมานะครับ คนก็เริ่มหูจักพ่อต้อมฟาร์มมานะครับ ไปสนามไหน ก็ ก็ก็เริ่มจะได้ที่สองที่หนึ่ง
อืม
เริ่มเริ่มเริ่มมาติดหนึ่งในสามแล้วครับบัดนี้นะครับ
ครับ
จน สุดท้ายนะครับได้แกนแชมป์อยู่ นครพนมก็ได้นะครับ
ครับ
ได้แกนแชมป์อยู่หนองจิกบอระบือก็ได้นะครับ
ครับ
ครับก็ทั้งหมดได้สี่แกนแชมป์ก็
ของน้องสตังค์นั่นวะครับ
แม่นครับ
บ่น้องจิ๊กผมเห็น ผมอยู่หันเลยหนึ่งในหันเลย
แม่นครับแม่นนะครับ
<laughs> ผมไปอยู่
ซึ่งซึ่งอยู่หนองจิกผมก็ภูมิใจมากๆนะครับ ดีใจหลายนะครับ
คนหูจักพ่อต้อมหลายเด้
แม่นครับคนหูจักหลาย
ผมผมผมยืนเบิ่งอยู่
ครับ ก็
<laughs> เสือสีเหลืองเจนเทินเลยอยู่เลย
เข้า เสียสีเหลืองๆหัวละล้านเขาจะว่าครับ
โอ้ย
มีควายเด็กปั่นอยู่เด็กปั่นอยู่สี่ตัวนะครับ
อยู่ในฟาร์มเฮา ซีตัวนะพี่น้องครับ
แม่น นี่คือลูกเบิ่มพันล้านนะครับ
เราเราให้ฟังที่นี้จังไหนบ่ต้องหลายดอก
อายุ ครับนี่
ให้พี่น้องมาติดตามเอา
แม่นครับนี่นี่จะเข้างานนะครับจะเข้างานกาฬสินธุ์เดือนมิถุนายนนะครับตัวนี้นะครับ
โอ้หม้อกาฬสินธุ์ผมนี่เอง
แม่นครับ
สิไปครับ
ตัวนี้นะครับลูกเบิ่มพันล้านนะครับ
ผมว่าพ่อต้อมเนี่ยน่าจะมีนอกจากว่ามีความเพียรแล้วพี่น้องผมว่า ผมว่าอีกอันนึงนะคือพรสวรรค์นะผมไม่รู้นะ ถ้าทายผมแข่งเล่าผมก็สิแข่งมาได้ดอกว่าเอาสิจับควายตัวใดมามาปั้น
ครับ
มันเป็นมันเป็นของเล่นนะครับ
บ่โอ้ยากครับ
แม่นบ่
ยากยากก็
เหมือนเหมือนเหมือนเป็นค่ายมวยเลยผมผมเทียบได้บ่
แม่นครับ แม่นถูกต้องครับ
เราเราหานักมวยดีๆเข้ามาค่ายเฮา
ถูกต้องครับ
เหมือนกันเลย
ยากก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาผมบอกเลย
โอ
ผมบอกเลยเฮ็ดควายประกวดเนี่ยนะครับ
้ ครับ
ใส่ความใส่หนึ่งเวลาสองความพยายามสามความอดทน
ห่วยผมสิบ่ได้คุยหมดมือบ่เชิญวันนี้
ครับ
<laughs>
เฮ็ดเฮ็ดยากมากๆนะครับ
โอ้ครับนี่ครับ
ตัวนี้ก็เป็นลูกเงินอุทัยนะครับลูกเงินอุทัยได้สองถ้วยแล้วครับ ซึ่งซึ่งซึ่งตัวนี้เป็นเป็นเป็นควายของนายสัตวแพทย์ทรงศักดิ์เกียรติท่านคือหมอโกะนะครับ
เอาจริงเหรอครับ
แม่นครับตัวนี้
ป้าตัวนี้สมุดอีเลีย
เฮ็ดเฮ็ดให้ เฮ็ดให้ตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆครับจนเอาออกสนามก็ได้สองถ้วยแล้วนะครับ
สมูทมากตัวนี้
แม่นครับ ลูกเงินอุทัยนะครับ
โอ้ลูกปลาเงินครับ
ซึ่งซึ่งผมเป็นผมเป็นคนหามาปุ๊บโกมาเห็นนะครับหมอโกมาเห็นก็เลยว่าอ้ายให้แบ่งปันผมเนี่ยครับก็เลยแบ่งปันให้น้องนะครับตัวนี้เป็นลูกของฟ้าประท่านนะครับ
ลูกฟ้าประทานนะครับ
นะครับ
เป็นควายดังล่าสุดฟ้าประทานใดควายยักษ์อยู่อุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นลูกเพื่อนว่าโอ้โหเขามาเป็นเต็มเต็มเลย
แม่นครับ แม่นครับ เป็น ครับ
เป็น
อายุสิบเดือนนะครับ
สิบเดือน
สิบเดือน
คือตัวใหญ่ครับแท้
ใหญ่ครับ
อ่าพ่อต้อมหน้าตาคือไอ้น้องฟ้าพญาเราเลยเนี่ย
แม่นครับ อายุสิบเดือนอ่า แม่เขาสูงร้อยหกสิบ
อันอันนี้ของของเขาเองบ่ หรือว่าพ่อต้อมออกมาจากไส
อันนี้เป็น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 ของอ่าเสียอ่าที่ผมเคยเฮ็ดงานอยู่โรงน้ำแข็งกับเพิ่นนะครับ
ไปพบอยู่ไส ครับ
อยู่อยู่ขอนแก่นนะครับ
ผมผมบอกเขาไปรบกวนนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิหาว่า ไอ้จุงไอ้มันเบิ้งที่ละโตที่ละโตแน่บ่ต้องครับเดี๋ยวจังไหนสิมีอี
แต่
พี สอง สาม สี่ต่อไป
แต่มีเสื้อไผ่นะครับงานกาฬสินธุ์นะครับ สิ้นเดือนมิถุนาคือวันที่สามสิบมีเสื้อไผ่แน่นอน
ไม่ไม่มันไม่สิใหญ่ค่ายบ่เนาะวะ
ก็
บ่แน่
ก็น่าก็น่าจะใช่อยู่นะครับ
โอ้ครับเดี๋ยวติดตามครับพี่น้องติดตามอ่าบ่าวเกษตรก็อยู่ในไอ้งานหม้อกาฬสินธุ์นะฮะ
ครับเดี๋ยว
ถึงสามมือเลยครับ
งานครับเดี๋ยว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 ไปไป
สุดยอด
ไปชมน้ำกันนะครับส่งมอบกันนะครับไปส่งมอบกัน
โอ้โหเบิ้งครับพี่น้องครับส่งมอบเลยนะ
แม่นครับส่งมอบครับ
สวยตัวนี้เป็นควายเผือกครับ ควายเผือกตัวนี้ก็มาแรงครับเจ้ากู้เมืองเพชรเฮ็ดไปแล้วนะครับสิบแปดล้านนะ
อันนี้ลูกไข่มุกขาวนะครับ
อ๋อ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งจับเขามานะครับผมเพิ่งเอาเขามานะครับ ลูกไข่มุกขาวตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวเมียนะครับ
ครับ
เป็นตัวเมียอายุเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนกว่าวันที่สิบหก สิบหกนี่เต็มแปดเดือนนะครับ อนาคตดีมากๆนะครับ
โอ้
อนาคตดีมากๆนะครับ
โอ้พ่อต้อมเราเลือกควายสวยอีหลีพี่น้องเมืองหลังเจนเทินเลยอ่ะ
แม่นครับสูงไงนะครับ
แล้วที่สำคัญคือปลอดกะนะพี่น้องน้อยมากอะที่ที่เลือกเห็นแวบหนึ่งนี่
ปอดกะนะครับ คือคือควายเผือกครับอาจารย์เราต้องเบิ่งให้หนึ่งอันดับแรกคือต้องปลอดกะก่อน
ครับ ครับ
ครับ
อันกะดำๆนะพี่น้องครับเนาะตามจุดอย่างต่างๆ
แม่นครับ
ครับ
นี่คือควายเจ็ดเดือนกว่านะครับ
สวยมากเจ็ดเดือนกว่า
แม่นกระดูกเรื่องกระดูกโครงสร้างนี่ว่าต้องสืบเลยนะครับทายก
ถ่ายยกจนเทินเลยอ่ะ
แม่นครับ
โอ้
เขาแก้วเรียบแก้วนะครับ
สุดยอดสุดยอด เอาครับ
นี่เกิดจากแม่ดำนะ
อืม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 
แม่ครับ แม่สูงร้อยห้าสิบห้าสิบสี่เบียดเบียดห้าสิบห้า
พอพอเพิ่นเป็น
พ่อเป็นไข่มุกขาวครับ
อ๋อพอเผือกอืมอืมอืม
ของของของพ่อไหม
ครับ
นะครับ
เล่าให้ผมฟังเนี่ยไอ้นอกสตังค์ไหม นะครับมือที่เพิ่นมาสู่ขอมาขอไหมเป็นยังไง <laughs> เงื่องานอยู่ อ่าเกาะมหาราช
ครับ
อยู่กาฬสินธุ์เนาะก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วพ่อต้อม
แม่นครับ
อ่าด้วยค่าตัว
อ่าหนึ่งล้านสามแสนบาท
หนึ่งล้านสามแสนบาทใช่จริงป่ะ
แม่นครับ จริงๆนะจริงๆอ่ะเอาเอาเปิดใจว่ากันเลยนะครับ ราคาจริงนะครับ
อืม
ราคาจริงหนึ่งล้าน หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นบาทนะครับ
อ๋อโอ้สุดยอดแล้ว
แต่ว่าอ่าเจ้าของนะครับ
ครับ
ผู้ผู้ขายไม่นะครับ ผู้ที่ที่น้องสตางค์พยุน้ำไม้เพิ่นขอขอให้เฮาลงล้านสามมันจะบ่น่าเกลียดนะครับ
อ๋อ อ๋อบ่เป็นหยังครับเป็นราคารถนอกเหมือนซื้อรถซื้อหยังก็คือกันเพื่อก็บอกราคาเต็ม
แม่นครับ แม่นครับ
ที่สุดในชีวิตแล้ว
ที่สุดในชีวิตคือตัวแรกผมเลยคือน้องสตางค์นะครับน้องสตางค์มาอยู่กับผมที่แรก แปลกๆสิล่ะครับ เหี่ยวเหี่ยวอยู่สิล่ะ
อืม
ผู้ใดก็ว่าผมซื้อแพง ไผมาเห็นไทบ้านเห็นก็ว่าผมซื้อแพง ผมก็บ่บ่หนึ่งเขาบ่ต้องไปสนใจคำบอกของคนนะครับ เอาความตั้งใจความมุมานะของเจ้าของนะครับ มันแปลได้มันก็อ้วนได้ ขอแต่ว่าเขาใส่ใจของกับเขานะครับบ่ได้ไปไสเลยครับอยู่กับแต่กับกับเขาตลอดเลยนั่งอยู่เบิ่งทีวีได้สิบนาทีก็ต้องย่างมาขอกควาย อ่าสิบนาทีย่างมาขอกควายมาเบิ่งว่าเขานอนเฉียวเอียงบ่
ป้านนั่นบ่พ่อต้อม
แม่นครับถ้าบ่เฉียวเอื้อง ก็ต้องเอาน้องสตางค์นี่ออกคอกย่าง ออกกำลังกายแล้วเขาก็จะเลิกออกมาเออมากก็
โอ้ โอ
เอาเอาฉีดน้ำอาบน้ำแล้วก็เอาเขาคอกไว้ครับเขาจะนอนเฉียวเอื้องของเขาผมเฮ็ดเป็นประจำ
้ ครับ อันลูกลูกลูกชายดีดูแลดีปานนี้บ่
ดูแลดีครับซอย
บ่ครับลูกชายไหมลูกชายคนได้ไหม <laughs> แซว
บ่บ่ได้บ่บ่ค่อยได้ดูแลเขาครับ
แซวแซวแซว
ครับ บ่ค่อยได้ดูแลเขานะครับ
เพิ่นมีแม่อยู่เพิ่น
นี่แม่นะครับ
<laughs> ผมแซวเล่นครับ
ผมบอกให้เลยว่า
นี่คือความปราณีตเนาะ
เทคนิคการเลี้ยงของผมอ่ะคือ อันนี้บ่เคยบอกให้ไปฟังนะครับเสาแลนนะครับเสาก่อนน้องเขาจะอาบน้ำเอาออกคอกปุ๊บเนี่ย ผมเอาแลนนะครับ
แล่นแล่นประมาณไหนพอตอบนึกภาพออกว่า
ไปไปสามร้อยเมตร กับสามร้อยเมตรเป็นหกร้อยเมตรครับ
อื เร็วเร็วบ่หรือว่าปกติของเพิ่น
บัดนี้ ไปเรื่อยๆครับคือคือจังหวะเร็วกับเร็วจังหวะซ่ากับซ่าเพราะเขาเมื่อย เพื่อเขาหอบ
ครับ
ก็ให้เขายางนะครับยางผ่อนคลายของเขาพอเศร้าหอบก็ให้แลนตีแลนอีกนะ
เพื่อหยังครับ
เพื่อนะครับกล้ามเนื้อเขาจะได้กระชับ smooth นะครับ
โอ
ผมมาสังเกตเบิ่งว่า
้
ควายแลนเนี่ยหนึ่งกล้ามเนื้อ มันกระชับเขานะครับบ่ไขมันบ่มี
แสดงว่าต้อมเช็คว่ามันสิต่างกับควายที่จูง เสือกเลี้ยงอย่างเดียว
แม่นครับ
อ๋อ
ช่วงโตกับย่าว ย่าวออก smooth ออกนะครับคือตอนเช้าเนี่ยให้เขาท้องว่างนะครับ ท้องว่างเนี่ยเอาแลนเลย
โอ
ห้ามให้กินยังนะครับ
้
เขาก็แลนแล้วค่อยมาอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็ ค่อยมาให้กินหัวอาหารกินฟางกินหญ้า
อยู่นี่เขามีหนองบ่หรือว่าเขาอาบน้ำอย่างเดียวครับ อยู่ฟาร์มเขา
ถ้าเป็นควายที่ประกวดคือผมต้องผมจะอาบน้ำอ่า น้ำก๊อกน้ำประปา
น้ำสะอาดเลยโอ้โหครับ
อาบแชมพูแม่นครับต้องอาบแชมพูนะครับแต่ถ้าเป็นแม่บอกไม่หยัง ก็จะปล่อยให้ลงหนองนะครับ
อ๋อมีหนองข้างหลังอยู่
มีหนองข้างหลังนะครับ
ครับเป็นธรรมชาติเพิ่นนะครับ
แม่น
สุดยอดเลยเอาพอตอมย่างไปคุยไปเล่นดูนะ
ครับ
อ๋ออันนี้เป็นกลุ่มแม่บอกครับแม่บอกแม่พันธุ์ ครับเป็นคอกบ้านๆครับพี่น้องครับอ่าพ่อให้เดเบิงเป็นแนวทาง
ลูกเก้าเจริญครับได้สี่เดือนกว่าจะเข้าหาเดือน
นะครับ ลูก อ๋อนี่นะครับผม
แม่นครับ
แวบๆเมื่อกี้นี่มันบ่
แม่นครับผมเบิ่งแล้ว คิดว่าใหญ่อยู่ดอกนะครับ เพราะว่านิ้วก้อยมัน สูงอยู่
อืมอืม พี่น้องเพิ่นเฮ็ดคอกง่ายๆเด้อครับเพิ่นก็สิใส่เป็นไม้
เป็นไม้นะครับ
ไม้เก่าไม้หยังธรรมดาแต่ว่าตัวที่เพิ่น
ไม้เฮือนเก่านะครับ
ไม้เฮือนเก่าแต่แต่
ไม้เฮือนเก่า
ตัวที่พอต้อมเน้นก็คือตัวนี้ครับเป็นหยังต้องเป็นประตูประตูเหล็ก
มันเปิดง่ายออกง่าย
อ๋อมันมันสิบ่
แม่นครับ
มันสิแข็งแรงกว่าแม่นบ่ครับ
แข็งแรงกว่ากันแม่นครับ
นี่ครับแต่ว่าไม้ไม้หมดเลยเด้ครับเพิ่นจะเฮ็ดไม้หมดเลย
เฮ็ดง่ายๆนะครับเฮาก็เก็บขี้มันก็เก็บขี้ออกจากคอกได้ได้ง่าย
นะครับ ผมขออนุญาตสำรวจในเด้อครับ
เอาเชิญตามสบายนะครับ
บ่ว่าบ่หลายดอกตัวนี้ครับ
นี่แม่น้อยๆนะครับ ลูกสี่เดือนกว่าลูกท้องสุก
ลูกท้องสูบบ่ครับเพิ่นคือสิสูงเกือบฮอดแม่แล้วนะ
แม่นครับ สี่เดือนอ่ามันเกิดวันที่สิบห้าธันวานะครับ
ครับ
เกิดสิบห้าธันวากะกะไล่เบิ่งเอาครับมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
อื ม
เนี่ยสี่เดือนกว่าจะเข้าห้าเดือนนะครับเนี่ย ลูกท้องสุกครับสูงนะครับผมมา มาดีนะครับมาดี
ผมนึกว่ายีราฟด้วยนะ
แม่นครับ
ขาเหย้าจนเทินเลย
ขนาดแม่แม่สูงร้อย ร้อยสามหกสามเจ็ดหนึ่งนะครับเนี่ย นี่แหละนะครับ
อ๋อแม่ลูก
ขอแค่ว่าน้ำนมน้ำนมแม่เขาดีนะครับ
เอาจังสั่นแล้ว
อ่าลูกมันก็นี่เสียแหละครับ ตรงนี้เป็นลูกของเจ้าภูเขาไฟนะครับ
อ๋อจากภูเขาไฟ
แม่นตอนนี้แม่เขาท้องกับเจ้าผู้ตะวันนะครับลูกลูกผู้ผู้ตะวันนี่เป็นลูกชายของอ่า
ทางบุรีรัมย์
ไอ้วันชนะนะครับ
ครับครับ
ท้องได้เดือนกว่าแล้วตรวจท้องเรียบร้อยนะครับแม่น
ครับ
ตัวสุดท้ายนี่แม่มารวยนะครับ แม่มารวยนี่อันนั้นลูกเพชรผู้แพงครับ
เพชรภูแพงอุดรธานี
ได้สามเดือน แม่นครับได้สามเดือนนะครับ เบิ้งกระดูกกระเดี่ยวเบิ้ง
ครับ
หน้าตางามนะครับ
อืมอืมอืม
ลูกเขานะครับแม่เขาน่ะ ผสมจะทำไว้ตอนนี้นะครับ
ครับพ่อต้อมครับฝากที่อยู่แล้วกับเบอร์โทรอีกสักรอบหนึ่งก่อนปิดคลิปครับ
ครับ ที่อยู่นะครับ บ้านห้วยเตยตำบลเว่ออำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สถานที่ตั้งกับ ที่แจ้งไปเนี่ยแหละครับเบอร์โทรกับศูนย์เก้าแปดนะครับเก้าสี่หกสี่สี่สองหนึ่งครับผม
บ่ว่าสิเป็นการปรึกษาหรือว่าซื้อขายควายได้หมดเลยเนาะ
ครับ
ครับ
ปรึกษานะครับอันไหนที่ผมพ่อ รู้มานะครับได้ได้ได้เก็บสะสมความรู้มาผมก็ อันไหนที่รู้ก็จะให้คำแนะนำได้นะครับสำหรับ เรื่องควายนะครับอันไหนที่บ่รู้ก็เฮากะ ต้องไปถามหมอนะครับ
ครับเต็มอิ่มครับพ่อต้อมครับเง่าเลยครับคลิปนี้ครับมวนหลายเดี๋ยวสีมาอีกอยู่เด้บ่าวเกษตรสีมาอีกอยู่ครับ
ครับผม ครับ ครับครับยินดีนะครับ
ผมว่า อีหยังหลายๆอย่างอยู่นี่ครับถือว่าเป็นองค์ความรู้เป็นภูมิความรู้หมดเลยครับพี่น้องครับพ่อต้อมขอบคุณหลายๆครับวันนี้ครับ
ครับขอบพระคุณครับครับผม
พ้อกันอยู่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์
พ้อกันแน่นอนนะครับพ้อกันแน่นอนเพราะว่า
ปลายเดือนมิถุนายนนะครับ <laughs> เตรียมตัวแล้วนะ
อ่า อ่ามีควายส่งมอบ
มี เด้
นะครับมีควายส่งมอบอยู่นะครับ
อครับมีเสื้อไฟครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณที่ตามรับชมคลิปบ่าวเกษตรคลิปนี้ครับผม
ครับมีเสื้อร์ไผ่ขอบคุณครับผมครับผมครับ ครับผม
สวัสดีครับ